โยมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้สวัสดีครับโอ้โหเนี่ยบ้างโอ้โหขอบคุณมาก indeem มาช่วยกันวันนี้
สวัสดีค่ะพี่ก้อง ปิด
indeem ทำธุรกิจอะไรครับ
เป็นธุรกิจออนไลน์ครับ เหมือนเป็นธุรกิจการทำการตลาดทางออนไลน์
ครับ
ครับ เป็นแพลตฟอร์มประเภทหนึ่ง
ครับ
นะครับ ถ้ายกตัวอย่างก็คือเดี๋ยวจะมีเว็บไซต์ของเราเปิดขึ้นมาก็คือเห็นพี่ๆที่พิมพ์มาเยอะแยะเลยทำหลากหลายอาชีพ
ครับ
อืม
ต่อไปเนี่ยเรามีลูกค้ารองรับอยู่แล้ว เจ็ดหมื่น คน
ครับ
เราก็จะมีแพลตฟอร์มว่าสามารถนำร้านค้าใครเอาร้านค้ามาฝากเราได้
ครับ
อืม
แทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็มีลูกค้ารองรับอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อ
นี่
เป็นโมเดล
เป็นช่องทางในการพาคู่ค้ามาเจอผู้ขาย
อ่
ครับผม
ไอ้ยผู้
า
ใช่ค่ะ
ขายมาเจอผู้ซื้อ
indeem ก็สมาชิกที่ทำธุรกิจ indeem มาสักพักหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะอยู่ได้
ทำ indeem ตอนนี้คือได้รับผลกระทบค่อนข้างที่จะน้อยสุดนะถ้าเกิดว่าได้ได้เปรียบเทียบกับแบบในหลายๆอาชีพเท่าที่เราได้คุยกับเขานะคะเพราะ
ครับ
ครับ
ว่าเราวางเป็นออนไลน์ตั้งแต่แรก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือบางทีเขากระทบจากงานประจำหรืออะไรของเขามาแต่ว่าของ
อืม
indeem ก็คือไม่กระทบตอนนี้เขาก็เลยเติบโตขึ้นมา
ฮะ
อยู่บ้านก็ทำงานได้
ได้ ใช่ใช่
ฮะครับ
อยู่ที่บ้านก็ทำงานได้เลย
ใช่ค่ะ
ผมผมพูดในฐานะเป็นประธาน indeem ด้วย
ครับ
อืม
ฮะก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อในธุรกิจเครือข่ายมาเชื่อตรงที่ว่าต้องโอนเงินนี่แหละครับ
ฮะ
<laughs> พี่ก้องเป็นคนจ่ายเงินค่ะ
คือหมายถึง หมายถึงว่าเขาหมายถึงว่าเขาเขาสร้างรายได้จริงๆอ่ะก็คือตอนแรกก็บอกว่าไม่ใช่นะที่บอกว่ามาอวดกันเอารถสปอร์ตเอาของหรูๆมาไม่ใช่อันนี้เขาอวดกันคืออวดปลดหนี้กันนะฮะ
อ๋อ อืม
โอ
ใช
เพราะ
่
้
โปรเจกต์ indeem คือโปรเจกต์ปลดหนี้
ช่วยเขาปลดหนี้ค่ะ
ฮะเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าเป็นคำถามที่ยอด้นิยม
โอ อืม
ธุรกิจถูกกฎหมายครับก็มีใบอนุญาตขายตรงมีใบอนุญาตทำธุรกิจเครือข่ายถูกต้อง
ถูกกฎหมายแน่นอน ค่ะ
สินค้ามีอย.ทุกตัวครับผม
ฮะ
อืม
เปิดมาแล้วสองปี
สอง
อืม
สองปีค่ะ
ปีฮะ
ฮะก็
ทุกอย่าง
ถือว่า
เป็นทางเลือกหนึ่งละกันเพราะบางคนบาง
ครับ
ใช่
คนก็ชอบบางคนไม่ชอบบางคนไม่รู้
แล้วแต่
อืม
แล้ว
อืม
บางคนก็แล้วแต่ก็
แต่จริตเนาะ
แล้วแต่จริตถูกต้อง
เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ลองดูไม่เสียหายเอาจริงลอง
เออแ
ใช่ค่ะ
ดู
ต่ผมผูกพันมากนะน่ารักมากเลยทีมงาน indeem ทุกคนนะเวลาไปเจอ
ครับ
<laughs>
ผมเองไปไปใต้ไปอีสานไปเหนือไปเห็นเนี่ยส่วนใหญ่คือเหมือนกับว่าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกัน
อืม
ให้เขาได้มีทางเลือก
ครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วเราแต่ก็ดีแบบแบบไม่ชอบที่แบบคนมาอวดอวดรวยกันแต่นี่แบบว่ามาอวดกันไม่ใช่ว่ามาตั้งใจช่วยกันปลดหนี้แล้วก็ช่วยกันนะ
ให้เป็นครอบครัวกันจริงๆช่วยเหลือกันจริง
ผมว่าน่ารักผมว่าน่ารักคนที่ทำรายได้หลักหมื่นหลักแสน
ๆอืม
ต่อเดือนนะ
ค่ะ
ก็สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้แล้ว
เยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกัน่นะ
ใช
ยิ่งในช่วงวิกฤตแบบนี้นะถ้าเราทำธุรกิจอื่นแล้วเราไม่สามารถออกไปทำงานได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
มันก็เป็นธุรกิจที่น่าเป็นทางเลือกอย่างหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นทางเลือกแล้วกันแล้วแต่จริตคนแต่ผมว่าหนึ่งคือธุรกิจตอนนี้ทำให้รู้แล้วว่าเนี่ยตอนนี้นะผมว่าเป็นยุคหนึ่งที่ทำให้รู้เลยว่าความเสี่ยงเป็นยังไง
ครับผม อืม
อืม
สำหรับพวกเรา เอส เอ็ม อี นะ
จริงๆอะ
อืม
เสี่ยง
ทุกๆทุกๆอาชีพแหละควรจะมีอาชีพรองรับด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
อย่างว่าแต่นักแสดงเองเลยเป็นนักแสดงเดียวก็ไม่รอดเหมือนกัน
ใช่
ก็ต้องมีอาชีพอื่นๆรองรับด้วยเช่นเดียวกัน
นี่ว่าสมัยนี้แบบการมีอาชีพเดียวเป็นอะไรที่เสี่ยงมาก
ใช่
เออ
มีอาชีพที่สองที่สามอย่างน้อยมันก็ยังกระจายยังได้เงินหลาย
อืม แล้ว
เออ
ทาง
ยิ่งธุรกิจออนไลน์ตอนนี้มันบูมมากในระดับ
ใช่
ใช่ค่ะ
โลกเลยนะมันสามารถขายให้คนได้ทั่วโลกเลย
ผมว่าตอนนี้คือออนไลน์คือ
อืม
must เป็นสิ่งที่ต้องทำ
ต้องต้องเข้าถึงให้ได้
ต้องทำ
ใช่
ต้องเข้าถึงให้ได้
คือตอนนี้ถ้าความรู้ยังน้อยอยู่ก็ ต้องเติมความรู้
ต้องศึกษา
ครับ
ไปดูได้ที่ Mushroom Super Class นะฮะก็มีคลาสเรียนฟรีด้วย หรือถ้าอยากมาลองทำดูก็มาทำ indeem ฟรีด้วยสอนฟรี
สอนฟรีค่ะ
ฮะ
ส่วนตัวผมเองผมก็ไม่ได้ชอบธุรกิจแนวนี้มาตั้งแต่เริ่มต้น
ฮะ
ครับ
แต่ว่ามีคนเคยบอกผมมาประโยคนึงผมก็รู้สึกเออโอเคนะเพราะเมื่อก่อนผมก็เรียนแบบจบมหาลัยจบจากต่างประเทศมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อหน้ายังจบต้องเรียนนอกเหรอครับเนี่ย
ก็ไม่ไม่มองครับหน้าหน้าอย่างนี้จบทั้งนั้น
พูด
เฮ้ยพี่พี่สปอนเซอร์เรา
โทษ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 
ก็เขาเขาบอกผมมาอย่างหนึ่งว่าถ้าเราเราดูที่ผลลัพธ์ของการทำอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าไม่ชอบแต่ถ้าเกิดผลลัพธ์มันใช่เราเลือกไปดูผลลัพธ์ดีกว่า
อืม
อ๋
อ๋อ
ครับ
อ๋อถูกต้อง
อครับ
เย
เมื่อกี้แวบๆเห็นพี่ยศ indeem พิมพ์มาว่าอะไรนะครับ
้
ขอสนับสนุนเพิ่มอีกสี่สายฮะ
สนับสนุนอีกสี่สายเดี๋ยวไว้สัปดาห์หน้าก็ได้เนาะ
อ่
ได้ครับ
หรือไม่ว่ารวมกับของพี่ก็ได้
า
เราก็ได้ทำบ่อยๆ
นะฮะ
ว้าว
พี่ยศนี่คือมนุษย์เงินล้านเบอร์หนึ่งของอินดีม
โอ
โอ้
ตอ้นแรกผมไม่เชื่อเขาได้เงินจากอินดีมไปแล้วยี่สิบสามล้าน
ยี่สิบสามล้าน
สองปียี่สิบสามล้าน
ได้เดือนละล้านอ่ะ
ปลดหนี้ไปตั้งแต่ปีแรกๆปี
เออ
โอ้โห
แรกเลยใช่
แต่แต่ยังความเป็นอยู่ยังดีนะแต่ว่ายังแบบว่าแบบช่วยเหลือพวกเราแบบว่า humble น่ารักน่ารักมากนี่คือแบบว่าบุคคลตัวอย่างที่ผมรู้ว่าอ๋อถ้าคนตั้งใจจะเป็นอย่างนี้จริงๆแต่เขา
อืม
ใช่
ครับ
ตั้งใจ
ใช่
ผม
จริงๆฮะเดี๋ยวพี่ยศเพิ่มให้อีกสี่สายพี่โอมจะทำไงนะ
อีกหนึ่งสาย
เห็นว่ามีคนโทรไม่ติดขออนุญาตพี่ก้องเป็นอย่างนี้ได้ไหมฮะว่าเดี๋ยวให้พี่ๆที่โทรไม่ติดคนไหนก็ตามที่สนใจธุรกิจอินดีมให้ลงชื่อกับเบอร์โทร แล้วก็ บัญชีธนาคารไว้เดี๋ยวอินดีมจะมีแอดมินที่ดูไลฟ์นี้อยู่
อ่า ฮะ
ครับขอยี่สิบคนแรกเราเราโอนเงินให้เลย
ฮะ
ครับคนละ หนึ่งพัน บาท
คนละหนึ่งพันบาท
โอ้ นี่ไงมีคนลงมาเต็มเลย
พิมพ์อินดีม
อ่า
เบอร์บัญชี
อ่า
เลขโทรศัพท์ยี่สิบสายแรกอินดีม
อ่า
ครับ
ยี่สิบข้อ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 ความแรกอืม
ให้ ข้อความแรก ที่รันในนี้อินดีมจะให้คนละ
ครับ
หนึ่งพัน บาทอินดีมมีเรื่องสนุกเพิ่มขึ้นกว่าเดิม
โอ้
ครับ
มีข่าวดีเพิ่ม
ยังไง
ครับผมมามาเลยครับ
ค่ะ
ครับก็เมื่อกี้จาก คนละพันเนาะยี่สิบคนเป็นคนละคนละหนึ่งพันสี่สิบคนให้สี่สิบคน
ค่ะ
โอ้โห
สี่สิบสาย
สี่สิบ
ค่ะ
สี่สิบคน
คน
สี่สิบคน
เพราะว่าตอนนี้คอมเมนต์ของเรานะ
เป็นร้อยแล้ว
เยอะมาก
อินดีมอินดีม
พี่น็อต
คอมเมนต์เยอะมาก
อินดีมอินดีมมาเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นร้อยแล้ว
ทาง
ทำ
ล่ะ
ทำไมอินดีมถึง ทำอย่างนี้ครับ
อันนี้พี่ยศมาช่วยด้วยอยากช่วยเพิ่ม
ก็อยากอยากช่วยฮะก็ ใช่ครับ
พอเราพอเราเข้าใจนะเราเดินทางทั่วประเทศเราเห็นว่าเวลาคนไม่มีเป็นยังไงเ
เราเข้าใจ ใช่
ครับ
พราะคนส่วนใหญ่ที่มาอินดีมคือโปรเจกต์ปลดหนี้เขาเป็นหนี้กัน
ค่ะ
ครับ
ฮะ
อืม
เป็นหนี้
เงินก็
แล้วเราเห็นว่าคนที่กำลังหิวคนที่กำลังแบบเดือดร้อนจริงๆเขาเป็นยังไง
ครับ เงินก็ไม่ได้ไม่ก็จริงๆก็ไม่ได้เยอะสำหรับใครหลายๆคนแต่ก็เป็นความตั้งใจที่อินดีมตั้งใจจริง
อืม
ช่วยกันได้คนละนิด
ค่ะ
ๆฮะ
คนละหน่อยก็ช่วยกัน
อ่า
ครับ
อย่างเต็มที่
ทางพวกเราตั้งใจจริงๆก็จากกันฝากไปยังสมาชิกอินดีมหน่อยนะฮะขอบคุณอินดีมทุกคนเลยนะฮะแล้วก็ฝากอินดีมหน่อยเผื่อเป็นโอกาสทั้งตอนนี้คือมีคนหางานทำอยู่เผื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกฝากหน่อยครับ
ค่ะ
ครับก็อินดีมก็เป็นธุรกิจประเภทหนึ่งนะครับอยากจะให้มองในในธุรกิจหลายๆประเภทมันก็มีทั้งในมุมที่ดีมุมไม่ดีนะครับแต่ในของบริษัทอินดีมเนี่ยก็พิสูจน์พิสูจน์ตัวเองมาสองปีแล้วนะครับแล้วก็มีคนที่ทำได้เห็นในระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็หลากหลายอาชีพที่ประสบความสำเร็จหรือว่ามีรายได้เข้ามาอยากจะให้ให้พี่ๆลองมองครับว่า มันเป็นโอกาสหนึ่งแล้วกันครับอย่างน้อยเนี่ยลองไปศึกษาดูคือเราก็เป็นคนตรงๆก็คือว่าคือพวกเราบริหารกันตรงๆก็คือถ้าไม่ชอบดูแล้วไม่ชอบไม่ต้องไม่ต้องมายุ่งกับเราเลยก็ได้ครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดดูแล้วรู้สึกว่ามันจะใช่เข้าไปศึกษาให้มากขึ้นแค่นั้น ก็พอแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะในนี้ก็จะมีสมาชิกพี่ๆ indeem อยู่หลาย ๆ ท่าน ติดต่อไปเลยครับ ก็คนเหล่านี้เนี่ยมั่นใจได้ว่าเป็นคนลักษณะเดียวกับทางพวกพวกเราอยู่แล้วนะครับ ก็ตรงไปตรงมานะ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ทำไม่เป็นไม่ต้องกังวลเรามีคนสอน
เราช่วย
ครับคนสอนอยู่
อ่าคุณ
เราสอนให้
ค่ะ
ตรงนี้
คุณแนนนี่สวยด้วยสอนด้วย
อ่าคุณแนนนี่สอนอาชีพให้เลยจะได้มีอาชีพใหม่กันนะครับผม
ขอบคุณค่ะ ใช่ก็ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกและอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะให้กับคนไทยทุกๆคน
ครับ
ฮะ
อืมอ่ะ
ผมผมเองฐานะประธาน indeem ก็ยืนยันว่าตั้งใจทำสิ่งนี้จริงๆก็ต้อง
อืม
ครับ
ใช่
ขอบคุณคุณแนนนี่
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ฮะ
ครับ
ยินดีค่ะ
ครับ
สี่สิบสายอินดีมนะฮะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ผมว่าตอนนี้เกินแล้วล่ะ
สี่สิบสายแรกใช่ไหม
ครับผม
ได้ค่ะ
จริงๆยี่สิบสายแต่พี่ยศให้อีกยี่สิบสายขอบคุณขอบคุณพี่ยศด้วยนะครับ
นะครับผม เพิ่มเป็นสี่สิบสาย ขอบคุณ
แต่ว่าวัน
ขอบคุณครับ
ครับ
นี้
ขอบคุณพี่ยศด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
นะครับวันนี้เป็นวันเกิดด้วยนะครับใจดีอุตส่าห์มาแจกเราเอาพวกเรา Happy Birthday เขาหน่อย
อ้าว
เย
นะ
อ๋อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
Happy Birthday พี่โอมนะ
้
ขอบคุณ
หนู
อุตส่าห์
พี่โอ
ชื่อ
มา
ครับขอบคุณนะครับ
โอมมากับแม่และมากับอินดีม
นะฮะ
ขอบ
ขอให้
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
รุ่งเรือง
ขอบคุณมาก
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณค่
โอ
ครับ
ะ
้อยากจะไปส่งอยากจะกอดแต่ว่า
ครับ
social distancing ขอบคุณนะคุณแอนนี่
นั่งคิดขนาดนั้นไม่เชื่อ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ